รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
จังหวัดน่าน หนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ในใจของใครหลายคน ด้วยเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมล้านนา วัดวาอาราม วิถีชีวิตอันเรียบง่าย พร้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม จากความโดดเด่นนี้เองทำให้จังหวัดน่าน เกิดแนวคิดเป็นแผนผลักดันให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองสร้างสรรค์เชิงมรดกโลก หรือ Creative City ภายใต้การรับรองของยูเนสโกครับ ซึ่งวันนี้ครูเกรกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์แห่งจังหวัดน่าน กับชุมชนแหล่งเครื่องปั้นดินเผาโบราณ ที่มีประวัติยาวนานกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ในรายการลุยสยาม ตอนวิถีเครื่องปั้นโบราณแบบล้านนาครับ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ พบกับ Teacher Greg และรายการลุยสยามแล้ววันนี้ผมกลับมาแล้วจังหวัดนี้พูดดังไม่ได้ เพราะว่าเป็นเมืองกระซิบรักรู้ยังไม่ได้กลับมานานนานเราอยู่ที่น่านนั่นเองนะครับ แล้วคิดถึงน่านก็จะคิดถึงธรรมชาติภูเขาสูงๆเขียวๆแล้วเข้าในเมืองนะครับ จะพบกับวัดโบราณ แล้วจะมีวัฒนธรรมหลากหลายนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่เก๋เท่นะครับ พูดง่ายๆนะครับ นั่นเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์นะครับ หรือ Creative City นั่นเอง แล้ววันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ อยู่นอกเมือง มาฝึกเครื่องปั้นแบบล้านนานะครับ ถ้าอยากฝึกด้วยนะครับ เราจะปั้นปั้นปั้นทั้งวัน เตรียมมือนะครับ เตรียมสมอง ลุย
จุดหมายการเดินทางของครูเกรกในวันนี้อยู่ที่บ้านบ่อสวกอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ชุมชนที่มีวิถีการใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ซึ่งจากการขุดพบเตาเผาโบราณ นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าที่นี่เคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ของเมืองน่านในสมัยโบราณ ที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเลยล่ะครับ
เอาละคุณผู้ชมนะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำว่าถ้าอยากรู้เครื่องปั้นแบบล้านนาต้องมาที่นี่นะครับ เราดูจากป้าย โอ้โห เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ที่บ้านบ่อสวก แล้ววันนี้ผมมีนัดกับพี่คนหนึ่งที่มีความรู้เยอะแยะมากมาย พร้อมยัง ไป
เที่ยงนี้ทุกท่านจะได้ไปชิมฝีมือของเชฟชุมชน
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
พี่พงศ์ครับพี่พงศ์
พี่ป้อง โอ้โห
ครับในนามของประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบ่อสวกยินดีต้อนรับทีมงานรายการลุยสยามครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
แสดงว่ามาถูกนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ เอ๊ะผมดูไม่ออกคืออะไรครับพี่
ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นพื้นที่แหล่งอ่าเป็นพื้นที่ลานวัฒนธรรมที่ชุมชนบ่อสวกเราใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของตำบล
ดีมาก เอาละ จะให้คุณพี่พาไปเที่ยวนะครับบ้านบ่อสวกมีอะไร
ครับผม ครับ
เดินไปดูครับ
เชิญครับเชิญครับ
อยากรู้ว่าบ่อสวกมาจากไหนครับ
ครับจริงๆก็มีตำนานถ้าเอาตำนานเรื่องเล่าของเจ้าแม่นางฟองก็จะสืบเนื่องถึงการผู้ครองนครน่านในอดีตหรือว่าผู้ครองเมืองในอดีตมันเป็นเรื่องเล่าตำนานเนาะที่ยืดยาวแต่โดยสรุปที่ที่ชัดเจนที่เป็นเป็นชื่อบ่อสวกที่สอดคล้องกับน่าจะเป็นเรื่องจริงว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของชาวลัวในอดีต
ในพื้นที่ตำบลบ่อสวกแต่เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของชาวลัวครับ ซึ่งในหมู่บ้านนี้มีบ่อเกลือศักดิ์สิทธิ์อยู่ เรียกกันว่าบ่อซวก ซึ่งแปลว่าเกลือ และเพี้ยนมาเป็นคำว่าบ่อสวก อย่างที่เราได้ยินในปัจจุบัน โดยยังปรากฏหลักฐานว่ามีบ่อเกลืออยู่ที่กลางทุ่งนาในชุมชนจำนวนสองบ่อ คือบ่อเกลือเหนือและบ่อเกลือใต้ครับ
แล้วบ่อเกลือภาษาอังกฤษว่า salt well นะครับ salt well เอาละอยากรู้ประวัติความเป็นมาของชาวบ้านนะครับ ที่นี่ทำอะไรบ้างครับ
ครับตรงนี้นะถือว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบในอดีตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือคือต้องบอกว่าเจ้าหลวงปู่ฮ่อเนี่ยเราถือว่าเป็นชาวจีนฮ่อที่เอาภูมิปัญญา
ครับ ออกมาจากจีน
เครื่องเคลือบ
ครับ
จากจีนมาตั้งถิ่นฐานแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือล้านนาเรานะครับก็เลย
ครับ
เลยเป็นที่มาของการอุตสาหกรรมที่ขุดค้นเจอเตาเผาโบราณแล้วก็มาเจอเศษเครื่องเคลือบที่ที่ที่มันปรากฏอยู่ก็อายุประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปี
ถึงแล้ว
เราไปกราบหลวงเจ้าหลวงปู่ฮ่อเนาะที่เป็นที่เคารพสักการะของคนในชุมชนแล้วก็ปกติถ้านักท่องเที่ยวมาปั๊บ
ครับ
ก็ต้องพามากราบมาบอกเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเจ้าหลวงปู่ฮ่อ
ถึงแล้วนะครับ
ครับนี่คือเตาเผาโบราณในบริเวณดงปู่ฮ่อซึ่งเป็นชุมชนทั้งหมดนะครับเมื่อก่อนก็ขุดค้นเจอมาช่วยกันขุดค้นแล้วก็รักษาเอาไว้คือถ้าดูแล้วเนี่ยสภาพหลังเตามันทรุดก็ถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเป็นเตาที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าเตาที่สมบูรณ์ปั๊บจะอยู่ที่บ้านลุงจ่ามานัทที่มีการรักษาสภาพเตาไว้ทุกปีเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม ไปดูไป ถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วครับนี่บ้านลุงจ่ามนัสเตาเผาโบราณที่สมบูรณ์เดี๋ยวเราไปชมกันข้างใน
มาอยู่ข้างในนะครับตามเราเลย เอาละคุณผู้ชมถึงแล้วเตา
นี่ฮะเตาสุนัน
ครับ
นะครับลุงจ่ามนัสอยู่ข้างล่างครับ
เอ้ามองไม่เห็นเลยสวัสดีครับ
นี่เตาเผาครับ นี่เตาเผาบอสบ่อสวก อายุมันเจ็ดร้อยห้าสิบปีร่วมสุโขทัยต้นต้นล้านนา
นานนาน
เตาเผาโบราณแห่งนี้ถูกขุดค้นตามขั้นตอนทางโบราณคดีโดยมีจ่ามนัตติคำเป็นผู้ดูแลพื้นที่และให้ข้อมูลต่างๆแก่ผู้เข้ามาเยี่ยมชมซึ่งภายในเตาเผาโบราณที่ขุดค้นแล้วก็มีทั้งไหถ้วยชามจานซึ่งก็จัดแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมอีกด้วยครับ
ได้ยินว่ามีเตาอีกที่หนึ่งนะครับที่มันอุดมสมบูรณ์มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
มีเดี๋ยวไปดูเตาโน้น
อ่าพาไปดูได้ไหมครับ
ได้
โอเค
ลุยสยาม ลุยสยาม
โอ้โหเตานี้ สมบูรณ์ใหญ่มาก
ครับเตานี้จะสมบูรณ์ที่สุดในล้านนาต้นต้นล้านนา เตานี้สมบูรณ์ อันนี้รอยเท้าคนสมัยก่อน
ครับ
คนสมัยก่อนว่าชายอกสามศอก เดี๋ยวนี้มันเหลือศอกเดียวเลย
อืม
คนสมัยโบราณนิยมสร้างเตาเผาให้มีลักษณะเอียง สี่สิบห้า องศากับพื้นดินโดยจะทำปล่องระบายควันไว้ทางด้านบนเมื่อปั้นหม้อเสร็จแล้วก็จะนำไปวางในเตาเรียงกันเป็นชั้นไล่ระดับลงมาก่อนจะจุดไฟบริเวณด้านล่างของเตาและเมื่อเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็เป็นสัญญาณว่าเครื่องปั้นนั้นเผาจนได้ที่แล้วช่างก็จะพักเตาไว้จนเย็นก่อนจะนำเครื่องปั้นออกมาครับ
เอาละคุณผู้ชมนะครับด้านหลังที่จะเรียกก็จะมีเตาเผาโบราณซึ่งคำนี้จะใช้คำว่า ancient pottery kiln ancient pottery kiln ครับผม เอาละบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดามีความสำคัญอะไรยังไงครับ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ครับร้อยกว่าปีบ่อสวกอยู่กันยังไง
โอ้
เก็บไว้ให้เด็กรุ่นหลังดูกันนะเชิญคุณบนบ้านนะ
อืม โอ้อยากดูนะครับเข้าไปดูครับ
มันจะมีลายของมัน
ขึ้นไปเลย
ครับนี่ละเขาเรียกว่าลายบ่อสวก
อ๋อ
ลายบ่อสวกกับลายปั้นแปะ
ครับ
ปั้นแล้วมันจะมาแปะ ลายนกฮูกครับไม่ใช่นกแฝกคนจีนสมัยก่อนความเฉลียวฉลาดนกฮูกอ่ะ
อ๋อนกฮูกก็สายตายังดีมอง
มอง มองเห็นกลางคืนก็เห็นทะลุลุปลุกโปร่ง
ถูกที่ แล้วนกฮูก
มองไกล
จะร้อง โอ้แน่นอนว่านะที่พิพิธภัณฑ์มีอุปกรณ์เครื่องปั้นหลากหลายนะครับ
ครับผม
ซึ่งมีอายุเยอะสูง
เกือบพันปี
ก็พันปีแต่ผมเองอยากลองนะครับ เอ๊ะเรายังทำได้หรือเปล่าปัจจุบันนี้
อ๋อได้ครับได้เพราะว่าปัจจุบันนี้จากลายที่ลุงจ่ามนัสแนะนำเมื่อครู่เนาะ
ครับ
เราก็เราก็เห็นว่าเออมันเป็นรากเหง้าเป็นของโบราณเราก็ส่งต่อไปที่กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาที่แม่วิไลทำอยู่ก็เป็นเอาลายแป้นแปะเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ลงมือปฏิบัติเดี๋ยวลองไปไปทำกันเลยไปลงมือปฏิบัติที่กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาป้าวิไลได้เลย
ได้เลยเอาละคุณผู้ชม
ครับ
มาเราจะไปทำเครื่องปั้น ลุงจ๋าขอบคุณมากนะครับโอ้โหมี
ต้องขอบคุณลุงจ๋าครับวันนี้ให้ข้อมูลเรื่องเตาเผาโบราณและแหล่งตรงนี้มาก
ความรู้เยอะมากประทับใจมากครับแล้วหวังว่าพิพิธภัณฑ์อย่างนี้จะอยู่ตลอดไปไม่ได้หายไปครับ ขอบคุณครับ
ในอดีตบริเวณบ้านบ่อสวกเคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาแหล่งใหญ่ซึ่งได้สูญสลายไปตามกาลเวลาแต่หลังจากได้มีการขุดพบเตาเผาโบราณทางชุมชนจึงมีการรื้อฟื้นการผลิตเครื่องปั้นดินเผาตามแบบบ้านบ่อสวกขึ้นอีกครั้งเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิมและเป็นกิจกรรมให้กับชาวบ้านในชุมชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านอีกด้วยครับ
อ่า
ถึงแล้ว
ถึงแล้วกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาของแม่วิไล
ครับผม
นะครับก็ จะส่งต่อว่าจากที่บ้านลุงจ่ามานัสเนาะเรื่องเล่าหรือว่ากระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผามาอย่างไร เรียนรู้กับแม่วิไลได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวสัญญาเป็นนักเรียนที่นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะ ยืนดูอ่าจะอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้
ครับแต่ผมไม่กล้าไหว้นะครับเพราะว่าแม่ก็ทำงานอยู่นะครับ
จ้ะ เออไม่เป็นไรจ้ะขอสวัสดี
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะจ้ะ
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
แม่กำลังปั้นหม้อจ้ะ
อ๋อ
ปั้นหม้อบ่อสวกคือลักษณะหม้อบ่อสวกเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะแม่ยังถือว่าของบ่อสวกเนี่ยเป็นของดีที่สุดแม่ก็เลย
สวยมาก
ปั้นแบบของโบราณเลย
ฮะ
เออเออเออ
แล้วแล้วหม้อที่นี่เนี่ยครับมีมีเอกลักษณ์หรือมีลักษณะอะไรบ้างนะครับ
จ้ะมีลักษณะหม้อบ่อสวกจะมีลายเฉพาะตัวเป็นอัตลักษณ์ที่นี่เป็นของบ่อสวกโดยตรงเขาจะมีลายอินทนูกับลายนกฮูกเออเอามาปั้นเสร็จแล้วก็เอามามีเมียพิมพ์แม่พิมพ์ปั้นแปะอีกทีหนึ่งจ้ะถ้าอยากเห็นของแม่จริงๆที่ปั้นตรงนี้เผาตรงนี้แม่อยากจะพาไปดูข้างหลังเนาะที่แม่ปั้นโชว์อยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่
สมัยก่อนจ้ะ
เอ๊มาเข้าไปดูนะครับ
จ้ะเชิญได้เลยค่
นี่แหละคุณผู้ชม อันนี้คุกแน่นอนไม่ใช่เป็นเตา
จ้ะ อันนี้เป็นเตาจ้ะอันนี้เตาตรงนี้คือจำลองขึ้นจากที่บ้านลุงจ่ามานัดจากเตาโบราณเนาะตั้งแต่ปีที่เขาขุดค้น
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสองจ้ะมาจำลองขึ้นตรงนี้
อืม แล้วแม่มีอะไรบ้างนะครับ
แม่มีหม้อที่ใส่น้ำดื่มหม้อแกงอันนี้เขาเรียกหม้อแกงคนโบราณเขาถือว่าสมัยก่อนนะไม่มีไอ้ไอ้จำพวกไอ้หม้อสแตนเลสหม้อพลาสติกที่เขาว่าเขาไม่มี
ครับ ใช้ไม่มี นี่เป็นเป็นอุปกรณ์
มีแต่หม้อดิน ค่ะดินเผาเครื่องปั้นดินเผา
เราสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้
ไม่ว่าจะเป็นหม้อใส่น้ำนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะใส่น้ำ
หรือเป็นโคมไฟอย่างนี้
จ้ะ
โอ้โห มีประโยชน์มากมาย
จ้ะใส่น้ำดื่มหมายถึงว่าเวลาเราใส่น้ำดื่มปุ๊บมันจะเย็นเลยทั้งวันเลยมันเหมือนกับตู้เย็นเลยล่ะสมัยก่อนไม่มีตู้เย็น่ไม่มีไฟฟ้าเขาก็
อาจะเก็บความเย็น
ใส่น้ำหม้ออย่างนี้ดื่มกันจ้ะ
สมมุติว่าผมจะปั้นหม้อจริงๆนะครับ ต้องเริ่ม
ได้ จ้ะ
ต้นยังไงครับ
ได้ค่ะเริ่มต้นจากดินของแม่ก่อนเนาะ
แน่นอนต้องมีดินนะครับ
อ่าต้องมีดินจ้ะ
เอาอย่างนี้เข้าไปดูดินนะครับมันจะมีลักษณะอะไรบ้าง
ได้เลยจ้ะ อ่าเลยจ้ะ
โอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เชิญค่ะ
ทางนี้ เอาละคุณแม่ อุปกรณ์ก็พร้อม
ค่ะ
สองคนเราพร้อมมาก
จ้ะ พร้อมมาก
ไปทำสวนไม่ใช่แบบนั้น ขุดดิน
<laughs> ไปขุดดินอ่ะ
ครับผม
จ้ะเชิญทางนี้เลยจ้ะอันนี้แหละดินกองนี้แหละดินเหนียวของแม่
โห
เออ
เยอะ
เยอะเลยละแต่มันรกไปหน่อยเนาะเออ
<laughs> เดี๋ยวมามาตรวจคุณภาพนะครับมันมันแข็งหรือ
เออเออเออ เออไม่ไม่แข็ง
จอบจะหักหรือเปล่า
ไม่หักอ่ะลองลองลองคุยออกมาก่อนเออ
หรือเลือแขนหัก โอ้
เอาข้างหน้าออกไปก่อน
ดีมาก
อ่าอ่านั่นแหละ
ดินเยอะขนาดนี้มันมาจากไหนครับ
ดินตรงเนี้ยแม่ไปขุดมาจากหนองไหวหนองไหวเป็นต้นน้ำลำห้วยปวน
อ๋อ ครับ
ตรงเนี้ยที่ดินหนองไหวของแม่นะเป็นป่าสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน
อ่า
ก็หมายถึงว่าได้จังหวะและโอกาสดีของแม่ทางบ้านบ่อสวงหมู่หนึ่งได้รับงบประมาณจากขุดลอกหนองใหม่หมายหมายถึงว่ามันมันตื้นเขินไปว่างั้นเถอะก็แม่ได้โอกาสตรงนั้นแหละได้เอาดินมากองอยู่ตรงนี้เขาอาจารย์ไปวิจัยให้บอกว่าดินเหนียวตรงเนี้ยดีที่สุดแม่สำหรับปั้นหม้อปั้นไหที่แม่ปั้นอยู่
ดีมาก อืม มาดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ
จ้ะ พ่อดินเหนียวแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะเนาะ
ครับ โอ้โห ดูดีนะ พอจับมัน
จ้ะ
เหนียวจริงๆ
เหนียวจ้ะ
มันข้าวเหนียว
จ้ะ
<laughs> ปั้นได้
เหนียวอันนี้ถ้าเราไปผ่านการโม่การร่อนแล้วเข้าบ่อดองจะจะเหนียวยิ่งกว่านี้อีก
ต้องมีดินด้วยนะครับ ถ้าจะทำหม้อ แล้วดินเหนียวภาษาอังกฤษว่า clay นะครับ clay ตัว C กับตัว L มาผสมกันเป็น clay เราเติม A ด้วยก็เป็น clay นะครับ clay
ลุยสยาม ลุยสยา
ยกไม่ได้แม่ <laughs> พูดเล่น แล้วขุดเรียบร้อยไปทำอะไรต่อครับ
ค่ะ เอาไปโม่ต่อจ้ะ
ครับแล้วแม่ครับต้องต้องโม่เพราะอะไรครับจะได้รายละเอียด
เอาใส่เลย ค่ะ
ใส่ได้ใช่ไหมครับ
ใส่ได้เลย
เอาละ
นะมันเป็นฝุ่นนะแม่ไม่อยากจะทำ
เสร็จแล้วโม่ดินนะครับ
อ่า จ้ะ
แล้วจะมีรายละเอียดอย่างนี้
จ้ะ ต้องเอามาใส่เครื่องร่อน ร่อนให้เป็นฝุ่นละเอียดก่อนจ้ะ
ครับ
อันนี้คือเครื่องร่อนของแม่ จ้ะ
อืม
ร่อน
แต่ก่อนอื่นต้องใส่อุปกรณ์ปลอดภัยนะครับ
จ้ะ
เห็นไหมทีเจก็
เออ
มีผ้าเช็ดหน้า <laughs> แค่นี้
ผ้าผ้าปิดจมูกก่อนจ้ะฝุ่นเยอะ
ครับผม คนโบราณไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างนี้ทำได้ยังไงครับ
ก็สมัยก่อนเขาจะมี เหมือนกระด้งอ่ะ
อ๋อมันกระด้งแล้ว
เออเหมือนกระด้งเขาจะร่อนร่อนร่อนเหมือนกระด้ง
ครับ
เสร็จแล้วก็ เขาก็เข้าบ่อดองถ้าเป็นคนโบราณปุ๊บเขาจะดองกับบ่อดินเขาดองเป็นปีนู่นน่ะ มันถึงจะดินตรงนี้มันจะแตกมันจะละเอียด
ฮะ
มันจะเหนียวกว่าที่เราดองแบบนี้อีก
เอาอย่างนี้จะให้ฝรั่งดองไปดองดิน
ฝรั่งดองดิน
เราจะมีดินดองกับฝรั่งดอง <laughs> โอเค
ดินดองกับฝรั่งดองดินไป
ไป
เอาดินตรงนี้มาเข้าบ่อดองเนี่ยอันนี้หมายถึงที่แม่เอาดองเอาไว้ไงดองก็ใส่น้ำเหมือนกัน
ครับ อ๋อนี่ไง
ตอนที่เราดองกวนดินกวนดินกับกับน้ำน้ำฝนก่อนกวนดินเสร็จแล้วก็ให้มันเป็นก้อนที่มันเหนียวลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ ขอจับด้วยได้ไหมครับ
จะได้เลยจ้ะอันนี้
โอ้ <laughs> มันเหนียวจริงๆโอ้
ขนาด เหนียว
โอ้แล้วแม่จะดองกี่วันครับ
หมายถึงว่า อันนี้เป็นเป็นเดือนแล้วจ้ะ
เป็นเดือน
เป็นเดือนยิ่งดองนานยิ่งดีดินยิ่งเหนียว
เหมือนปลาร้านั่นแหละ
เหนียวหนึบอ่าใช่ใช่เนาะอันนี้เราต้องเข้าจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ไปปุ๊บเราต้องเอาไปนวด
เอาละขุดดินโม่ดินล่อนดินดองดินด้วย
จ้ะ จ้ะ
สุดท้ายต้องนวด
มานวดนวดกับมือ
เพราะว่าดินก็เครียด
ใช่ <laughs> นวดให้ดินเหนียวตรงนี้ ประสานกันหมายถึงว่าถ้าเราไม่นวดเราออกจากบ่อดองมาปุ๊บมันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างใน
ครับ
เวลาเรามาปั้นปุ๊บมีฟองอากาศปุ๊บปั้นจะไม่ขึ้น
ใช่
อ่า
นวดนวดนวด
จ้ะจ้ะ นวดเสร็จแล้วเราเราพร้อมที่จะขึ้นแท่นปั้นแท่นหมุนปั้นอะไรก็ได้แล้วแต่
อ่า ครับ
หม้อจานถ้วยของกลมๆได้หมดเลยตรงนี้แท่นปั้นของแม่
วันนี้ผมตั้งใจว่าเป็นนกฮูก
จ้ะ จะปั้นนกฮูกเหรอ <laughs> ได้เลย
ครับ <laughs> ไม่ไม่รู้มันยากแค่ไหนนะครับแต่นวดเรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับ
จ้ะ
ปั้นหม้อ
เลาะ
เมื่อนวดเตรียมดินเรียบร้อยแล้วครูเกรกพิธีกรของเราก็เปลี่ยนใส่ผ้ากันเปื้อนมานั่งประจำที่แท่นหมุนเตรียมดินปั้นขึ้นให้เป็นรูปทรงเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักปั้นมือใหม่อย่างครูเกรกจะทำผลงานออกมาเป็นอย่างไรครับ
จ้ะ เออตรงนั้นแหละเสร็จแล้วถ้าได้อยู่ตรงกลางปุ๊บแล้วก็หัวแม่โป้ง ทั้งสองข้างอย่างนี้ นิ้วมัน
มันมันเริ่มแล้วมันจะขึ้นรอบๆอืม
เออเออ เออเออเออ ลองดู มืออยู่ที่เดิมอย่า
อ๋อ ครับ
อย่า
<laughs> เริ่มแล้ว
ไป
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วเห็นไหมล่ะ
ที่
มืออยู่ที่เดิมกุมเข้าก่อนอะมือจุ่มน้ำแล้วกุมเข้าอย่างนี้ก่อนไม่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 
ครับ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันไปแม่
เออเป็นถ้วยแล้ว
กลับไปเลย โอ้ปัจจุบันนี้สบายมากมีเครื่องไฟฟ้าแต่สมัยก่อนไม่มีเครื่องแบบนี้คนโบราณทำยังไงครับแม่
จ้ะ จ้ะ คนโบราณทำยังไงสมัยก่อนนู้นเขามีแผ่นแบบนี้เหมือนกันลองปุ๊บเขาจะเอาดินมาขด เขาเรียกว่าขดดิน ต่อกันไปทีละนิดละนิดขดแล้วก็หมุนขดแล้วก็หมุนรอบเนี่ย
อืม
ขดไปหมุนไปขดไปหมุนไปให้อยู่ใน ในวงกลมของเขาก็ต่อต่ออย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆต่อปากขึ้นอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ทำแบบเรา
โอเคแค่นี้พอนะครับปั้นหม้อใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่เราจะมีลวดลายนะครับหรือจะมีปั้นแปะมาด้วยใช่ไหมครับแม่
จ้า
แล้วเตรียมอะไรอยู่ครับ
อันนี้แม่กำลังเตรียมรูป ลายนกฮูก ที่มีแม่พิมพ์อยู่ตรงนี้เอาดินลงใส่ตรงนี้ก็กดให้มันเป็นแม่พิมพ์เสร็จแล้วก็รอให้มันหมาดปุ๊บมันก็จะหลุดออกตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปแปะตรงหม้อนะต้องให้มันให้มันหมาดมันหลุดจากจากตรงนี้ก่อนแม่พิมพ์ก่อนอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ เราเรื่องลายก็จะมีลาย อินทนูใช่ไหมครับ
อินทนู จ้ะ
แล้วมันมีความหมายอะไรบ้างครับ
ความหมายอะไรบ้างเขาก็บอกลายอินทนูในคนสมัยโบราณเขาบอกว่ามันโดดเด่นคือเป็นมีความสวยงามอยู่ในตั
อืม
และลายอินทนูตามความเชื่อของคนล้านนาโบราณนั้น เขาจะนำไปทำพิธีบวงสรวง ก่อนจะนำมาแปะกับหม้อดินเผา โดยเชื่อว่าหม้อใบนี้จะทำให้แคล้วคลาดจากพยันตราย ส่วนลายนกฮูกชาวล้านนาเชื่อว่านกฮูกเป็นสัตว์ที่หากินกลางคืน มีสายตาดี มีความฉลาดว่องไวในการล่าเหยื่อ เปรียบกับคนที่มีความตั้งใจว่าจะทำสิ่งใดแล้วก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจน และทำให้ได้อย่างนกฮูกครับ
เรียบร้อย แม่เป็นไงบ้าง
จ้ะ สวยมากๆเลย
นี
ไม่เคย่ไม่เคยมีใครทำเหมือนที่สวยมากๆที่สุด
<laughs> แม่พูดไปนะครับไม่สวยขนาดนั้น
<laughs> จริงๆจริงๆ
แล้วปั้นหม้อติดแต่
จ้ะ
ต้องรอแห้งเผาด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะรอแห้งพรุ่งนี้แม่เก็บงานอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็รอให้แห้งแห้งแล้วก็จะเข้าเตาเผา
อืม
อืม
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย ลูก
แต่ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับโอ้โชคดีเพราะ
โอ้โหสวยสวยสวยก็
แม่ช่วยมาก
เออฝากลายเซ็นไว้เก็บไว้เพราะว่าแม่เขาจะเอาเป็นที่ระลึก
ได้ครับ
แล้วก็ ไว้ชื่นชมบอกว่ารายการลุยสยามอีกหน่อยถ้ามีราคาอาจจะประมูลได้หลายทาง
โอ้โหขายไม่ออกแน่นอนนะครับ
เออ ชิ้นเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลก
เออครับจากนี้เดี๋ยวเราไปดูไปเที่ยวบ้านโบราณที่หรือว่าบ้านในชุมชนของเราที่ยังมีใช้เครื่องปั้นหรือว่าใช้หม้อหม้อดิน
โอ้ใช้ได้ในชีวิตจริง
เอ่อในใช้ในชีวิตจริงนะครับที่บ้านโบราณนะแล้วก็เราคงได้ลาแม่วิไลตรงนี้แล้วก็เราไปบ้านโบราณกัน
โอเค ได้ครับ โอ้ไม่อยากไปแล้วนะครับต้องต้องแยกทางนะครับแม่
ค่ะ จ้าไม่เป็นไรเนาะ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับ
จ้
ขอบคุณคร
โอ้ช่วยมา
า
ับ
กเลยอ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่อุดม
มาเยี่ยมวันนี้มาเยี่ยม
สวัสดีครับ
บ้านโบราณมาเยี่ยมบ้านโบราณคือ
เดี๋ยวเชิญไปดื่มน้ำตรงนั้นเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับจะได้สดชื่น
อ๋อเชิญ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 
แน่นอนว่าน่านเป็นเมืองสร้างสรรค์
ครับ ครับผม
แล้วใน อนาคต อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ครับก็อย่างที่บอกสวกเราเราก็อยากเห็นกระบวนการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่เชื่อมโยงกับเมืองเก่าน่านที่สำคัญที่สุดกระบวนการเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
วิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับลายบ่อสวกหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เราไปไปเห็นมาวันนี้เราก็อยาก อนุรักษ์ สืบต่อสืบสานไว้ให้ลูกหลาน แล้วก็คนต่างวัฒนธรรมได้มาเรียนรู้ว่าบ่อสวกเรามีวิถีวัฒนธรรม ส่งต่อจากแหล่งโบราณคดีมาสู่วิถีวัฒนธรรมของชุมชนในเรื่องของกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าวิถีชีวิตที่ยังมีอยู่ในชุมชนทั้งหมดทั้งมวลเอาไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้และรักษาไว้ให้อยู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป
ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่นะครับ
ครับ
ได้ความรู้ได้โอกาสไปลงมือด้วย ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับขอบคุณครับ
พี่อุดมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ